สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่สะพานจุฬาลงกรณ์จังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้มาชมรถไฟกันที่สะพานจุฬาลงกรณ์นะก็ ตอนนี้นะครับขบวนรถก็กลับมาใช้ รางทางด้านหน้าของผมแล้วนะครับอ่าวิ่งผ่านสะพานดำนะสะพานจุฬาลงกรณ์นะส่วน สะพานขึงนะครับตอนนี้ก็ งดใช้ชั่วคราวนะ ก็ได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะกลับมาเปิด ให้รถวิ่งอีกทีนะครับช่วงเปิดทางคู่นะครับ อ่าก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อ่ากำลังจะมีขบวนรถมาพอดีเลยนะ ขบวนที่เก้าแปดห้านะครับ ขบวนรถพิเศษสินค้าห่อวัตถุด่วนนะ ขบวนนี้ก็วิ่งต้นทางนะครับจาก กรุงเทพหัวลำโพงนะไปสุดปลายทางที่สุไหงโกลกนะครับ <laughs> อ่ามาแล้วนะครับ ใช้อัลสตอมสี่สองสองแปดนะครับ แหมเมื่อกี้ก็ชักวีทีทีนะพอดีมี คู่บ่าวสาวนะมาถ่ายรูปกันนะ มาครับมาชมกันต่อนะครับตอนนี้ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ มีขบวนรถกำลังจะเข้าจอดนะครับ ขบวนธรรมดาที่สองห้าสี่นะครับ หลังสวนธนบุรีนะ วันนี้ใช้ จี เอ สี่ห้าสี่หกนะครับ อ่ากลับมาจอดสะพานจุฬาลงกรณ์อีกครั้งหนึ่งนะ ไม่ได้เห็นภาพแบบนี้มานานนะครับ อ่าถ้าวิ่งที่สะพานขึงนะครับก็จะไม่จอดนะ มันจะจอดเฉพาะที่สะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ วันนี้ก็ถือว่าขบวนรถทำเวลาดีเลยนะช้าแค่สามนาทีเองนะครับ ออกต้นทางนะ หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มาถึงที่ ธนบุรีนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านะ สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ โอ้ยหนาวมากเลยนะครับ ตอนนี้ยี่สิบหกองศานะที่ราชบุรีนะครับโอ้โหยังหนาวขนาดนี้นะ ขบวนรถธรรมดานะครับที่สองห้าหนึ่ง ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับวันนี้ใช้อัลตอม สี่สี่ศูนย์ห้า โอ้คนลงเยอะเลยนะครับ วันนี้ก็ทำเวลาดีนะล่าช้าอยู่แค่สี่นาทีนะครับ ออกต้นทางนะครับ สิบสามนาฬิกาสิบนาทีนะจากธนบุรีนะครับ สุดปลายทางประจวบคีรีขันธ์นะ สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีนะ ให้วันนี้ขบวนรถนะครับทำเวลาค่อนข้างดีนะถ่ายมา สองห้าหนึ่งนะแล้วก็สองห้าสี่นะครับโอ้โหล่าช้ากัน <laughs> สามสี่นาทีเองนะโอ้ถือว่าทำเวลาได้ดีเลยนะครับ ก็เคลื่อนขบวนเข้าจอดที่ราชบุรีนะครับ อ่าไม่ได้ใช้สะพานจุฬาลงกรณ์นะครับรับส่งผู้โดยสารมาประมาณสองเดือนกว่านะ ตอนนี้ก็กลับมาเปิดให้บริการนะครับ ก็คลิปนี้ก็เพื่อเป็นประชาสัมพันธ์นะให้ เพื่อนๆนะที่จะเดินทางนะครับกับขบวนรถธรรมดานะครับตอนนี้ก็รับส่งผู้โดยสารที่สะพานจุฬาลงกรณ์เหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วก็มีอีก เรื่องหนึ่งนะครับที่ เอามาฝากกันนะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะถึงวันที่หนึ่ง มกราคมนะก็ ขบวนรถสายใต้นะครับ ก็มีการเพิ่มตู้โดยสารนะเพื่อ เพื่อนๆท่านใดนะชอบ ชมริ้วขบวนสวยๆหรือว่าจะไป ถ่ายภาพนะครับเพื่อที่จะ เก็บไว้ชมกันนะครับ ก็ขบวนรถสายใต้นะก็เพิ่มตู้นะเพิ่มความยาวขึ้นนะครับ รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะก็พ่วง ยาวนะครับสิบห้าคันนะ หนึ่งหกเก้า สิบห้าคัน หนึ่งหกเจ็ด สิบห้าคันนะครับ แล้วก็ด่วนพิเศษที่สามหนึ่งนะพ่วงสิบสามคันนะก็พ่วงเหมือนเดิมนะครับปกติก็พ่วงสิบสามคันอยู่แล้วนะ แล้วก็มีรถด่วน พิเศษนะครับขบวนที่ สามเจ็ดและสี่ห้านะครับอ่าพ่วง สิบหกคันนะครับรถด่วนแปดห้าก็สิบหกคัน ที่จะพ่วงยาวที่สุดก็คือรถด่วนแปดสามนะสิบเจ็ดคันนะครับ ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับอ่าถ้ามี เพิ่มตู้หรือว่าลดตู้ยังไงก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ <laughs> รอชมวันที่วิ่งจริงนะวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่นะครับอีกสามวันก็จะได้เห็นกันแล้วนะครับ มาชมกันต่อนะครับ สิบหกนาฬิกาเก้านาที ขบวนรถด่วนพิเศษนะครับที่สี่สิบนะ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เดี๋ยววิ่งผ่านเลยนะไม่ได้จอดที่สะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ มาเร็วนะก่อนเวลานะมาถึงที่ราชบุรี สิบหกนาฬิกานะครับก็จอดรออยู่เก้านาทีนะ โอ้ย <laughs> ตัวแทบปลิวเลยนะ ออกต้นทางนะครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับเก้านาฬิกานะแล้วก็ถึงที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ออกจากราชบุรีก็ตามเวลาเลยนะครับ ถ่ายไปสามขบวนแล้วนะทำเวลาดีทุกขบวนเลยนะ ก็ส่วนใหญ่นะที่จะมีปัญหาก็จะเป็นรถ ช่วงเช้ามืดนะแล้วก็รถกลางคืนนะครับ เพราะว่ามีการหลบการหลีกกันเยอะอยู่นะครับ อีกหนึ่งขบวนนะครับที่ทำเวลาได้ดีในวันนี้นะครับ แล้วก็จะเข้าจอดที่สะพานจุฬาลงกรณ์ด้วยนะ ขบวนรถธรรมดานะครับที่สองหกสองนะ สวนสนปฏิพัฒน์กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ มาถึงที่สะพานจุฬาลงกรณ์ จี เอ นะครับ สี่ห้าสี่สาม ช้าแค่เก้านาทีเองนะครับ แม่มาดีทุกขบวนเลยนะ เอ้ป้ายใหม่นะ เห็นหรือเปล่านะ <laughs> โอ้โห สวนสนบริพัตรกรุงเทพนะหัวลำโพงนะครับ อ้าวลงนี่เหรอ ออกต้นทาง สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับจากสวนสนบดิพัทธ์นะ ถึงกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที ต่อไปก็เจ็ดเสมียนโพธารามนะครับ มาแล้วครับรถไฟขบวนแรกนะครับที่เดินทางล่องใต้นะในรอบบ่ายนะครับ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลก วิ่งผ่านเลยนะครับมาไปจอดที่ราชบุรีนะ มาแล้วไฟสว่างมาแต่ไกลนะครับ คิว เอส วาย นะ ห้าสองสองสองนะครับ วันนี้ล่าช้าสิบนาทีนะครับออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ สิบห้านาฬิกาสิบนาทีนะครับอ่า พรุ่งนี้นะครับถึงที่สุไหงโกลกนะสิบนาฬิกาตรงนะ เริ่มจะมืดแล้วนะครับเดี๋ยวชมกันอีกสักสองขบวนนะ ด้านหน้าตอนนี้นะครับเคลื่อนขบวนออกมาจากสถานีรถไฟราชบุรีนะครับเป็นขบวนรถนำเที่ยว ขบวนที่เก้าหนึ่งสองนะครับ สวนสนปฏิพัฒน์ กรุงเทพหัวลำโพงนะครับ เมื่อสักครู่เข้าราชบุรีนะก่อนเวลาด้วยนะสองนาทีนะ ตอนนี้ก็ออกตามเวลาเลยนะครับ แหมทำเวลาดีทุกขบวนเลยนะ ออกต้นทางนะครับที่สวนสนบดิพัทธ์นะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ถึงปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบห้านะขบวนนี้ก็ ให้บริการเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะวันธรรมดาไม่มีวิ่งนะครับ คาดว่าเดี๋ยวน่าจะไปลีกกับด่วนพิเศษที่สามสิบเจ็ดและสี่สิบห้าที่บ้านกล้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะรอขบวนสามสิบเจ็ดและสี่สิบห้าอีกหนึ่งขบวนนะครับ มาครับปิดท้ายคลิปนี้นะครับกับขบวนด่วนพิเศษทักษิณที่สามสิบเจ็ดและสี่สิบห้านะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกประดังเบซานะ ก็เป็นขบวนเดียวในคลิปนี้เลยนะที่ล่าช้าเยอะที่สุดนะยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ กำลังจะผ่านสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับสะพานดำนะ ขบวนนี้นะครับออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ถึงปลายทางที่สุไหงโกลกนะ สิบนาฬิกายี่สิบห้านะครับ ของวันพรุ่งนี้นะ แสงไฟสว่างมากเลยนะ เมื่อสักครู่ก็หลีกกับ ขบวนที่เก้าหนึ่งสองนะฮะที่บ้านกล้วยนะครับ ขบวนรถนะครับก็กลับมาใช้ เส้นทางสะพานจุฬาลงกรณ์นะได้ประมาณ สองสาม วันนะ ก็อย่างที่บอกนะครับหยุดไปประมาณสองเดือนกว่าเลยนะครับ ก็มีการปรับแก้โค้งนะครับ ช่วงบ้านบางลี่นะครับระหว่าง ราชบุรีกับบ้านกล้วยนะ สว่างจริงๆนะครับไฟนะครับโอ้โหแสบตาเลยนะ จี เอส วาย นะครับห้าสองสี่ห้า โอ้อากาศเย็นๆแบบนี้นะครับถ้านอนตู้แอร์นี่จะเป็นยังไงนะ อ่าผ่านไปเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหากมีคำพูดใดหรือว่าข้อมูลที่ผิดพลาดไปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ